สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผมนะ พบกับบ่าวนาพากินพาแซ่บ บ่าวนาพาพี่น้องมากินต้มปลาญอนพี่น้อง ปลาญอนปลาเนื้ออ่อนบ้านเฮา ปลาน้ำจืดพี่น้อง โอ้ย ต้มยำน้ำใสพี่น้อง ต้มยำปลาญอนปลาน้ำจืดพี่น้อง แซ่บๆเลย ใส่พริกทอดพริกเผา เครื่องเผาเลยนี่ ใส่ใบกะเพราหอมๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำกับแจ่วหัวหอมพี่น้อง หอมแดง ตำใส่กับผักหอมป้อม หอมม่วนบ้านเฮา ผักหอมซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บๆ ประมาณนั้น เอ้า ตูบใส่จักหน่อย ป๊าด ปลาญอนพี่น้อง ปลาน้ำจืด ปลาเนื้ออ่อนขาวๆเลยนี่ ต้มยำน้ำใส แซ่บ ต้มสดร้อนๆนั่น พุ้นน่ะ หอมแดง เครื่องคั่วพี่น้อง หวาน ปลาญอนเป็นปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเด้อ ปลาน้ำจืดบ้านเฮา โอ้ย เนื้อขาวๆ สุดยอด หอมแซ่บเลย ต้มยำน้ำใสใส่ใบกะเพรา หอมๆเลย ปลามันพี่น้อง แบบมันเลย แจ่วหอมแดงเนี่ยพี่น้อง ตำใส่หัวผักบัวหอมแดงบ้านเฮา กับผักชี หอมชี หอมป้อม กะเพราพี่น้อง ต้มยำน้ำใสต้องใส่ผักกะเพรา เนื้อใสๆ ขาวๆ โอ้ย ส้มไปเลยพี่น้อง เครื่องข่าตะไคร้ หอมแดง บ่าวบ้านนาคั่วพี่น้อง หอมๆ เลย ผักกะแยงก็มี หอมบ่ได้ใส่ ใส่แต่กะเพรา ต้มแบบส้มไปเลยเลย <laughs> เนื้อนิ่มๆ พี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนบ้านเฮาเนาะ สุดตอนนั้น เนื้อขาวๆ พี่น้อง โอ้ย ลุยดีคัก มันบ่ปลาเหนียวพี่น้อง นี่ล่ะปลาน้ำจืด ปลาเนื้ออ่อน จ้ำแจ่วใส่แนวนี้ นัวถึงใจ พริกทอดพริกแห้งสดๆ เลย หอมๆ เนื้อนี่แบบอ่อนพี่น้อง ละมุนแฮง ต้มแนวนั้นมันแซ่บ บ่ว่าสิต้มหรืออันหมกหม้อ คัก ปลาญอนบ้านเฮา เบิ่งพี่น้อง เนื้อขาวๆ ขออนุญาตใช้มือเด้อ ส้มไปเลย หอมใบกะเพรา ทั้งของแท้ เนื้อแบบมัน แจ่วใส่เนาะ ส้มไปเลย เนื้อปลานี่พลอยๆ พี่น้อง บ่มีความเหนียวเลย ปลาเนื้ออ่อนบ้านเฮานี่ ข้าวเหนียวตุ้ยเหนียวเลย โอ้ย มาเด้อพี่น้อง สุดยอด ผักกะเพราขาดบ่ได้พี่น้อง อันนี้คือต้มยำน้ำใส ผักกะเพราหอม โอ้ย นี่ แซ่บหลาย นี่ แล้วปลาบ้านเฮาพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน เนื้อใสๆ ขาวๆ ต้มแซ่บๆ ส้มไปเลยดีครับ คล้ายๆ กันเด้อพี่น้องกับปลากด แต่ว่าตัวนี้ ส่วนมากสิอยู่อันโขง มัน โอ้ย พื้นท้องนี่แบบมัน มันเป็นตาไน สุดยอดเลย ส้มไปเลย แซ่บๆ หอมเครื่องสมุนไพร บ้านพี่น้อง ต้มยำน้ำใสบ้านๆ แบบแซ่บๆ เลย สุดยอด ใส่เครื่องเผา จัดเป็นเมนูบ้านๆ แซ่บๆ มาฝากพี่น้องครับผม พี่น้องมาคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชร์เด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามมากๆ ครับ ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ